หลงรักคุณเขาแล้วแล้วไม่ยอดยายี เอาจุ๊บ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 
ใส่รองเท้าให้หลานนะแม่
ไหน ถุงเท้าหายไปข้างนึงอ่ะ โอ้
นู้นยาย
ไหน อ่ะ อือฮึ
ไปดีกว่า
ไหนทางไหน พี่ดาจะไปนอนตากแดดแดดกำลังอุ่นๆนะคะ อุ่นนะโอ้โหดำก็ดำไปนอนตากแดดพี่น้องเอ้ย โอ้โหถ้ายาดาขาวแล้วไม่มีใครดำแล้วในโลกเนี้ยลูกเอ้ย โอ้โหพี่ดาจะขาวเหมือนโอป้าพะนะ พี่ดานอนตากแดดเหมือนโอป้าเหรอลูก ฮะแล้วเนี่ยไปนอนตากแดดไหม ดูด้านนู้นนะคะ อ่า แต่อากาศแบบนี้นอนสบายเรา อะไรเนี่ยสุดดูดู อ่าอ่า ยอดยายีอุ้ยอุ้ยเลอะเอิก อุ้ยอุ้ยได้ยี ฟุบว้า อะฟุบโอ้ยอะไรมันลักออกมาล่ะ สุด
ก็เธอน่ะ
ลูกกระทกลกอยู่นะเนี่ย เร็วรีบมาเร็วย้ายเต็มเลย
ไปเหวี่ยงหลาน
โอ้ย แล้วก็ลุกลุกเปรี้ยวๆหน่อยนะ
ก็เธอไปเหวี่ยงหลานเธอลูกหลานก็เพิ่งกินนม
เออ โอ้ย เอาเช็ดขาให้ก่อน
อ
นู่นน่ะย้อยลงไปนู่น
ีว อี
โอ้ย
ว
อ่ะลูกใครเอาไปเบื่อแล้วเอาไป
อ
ไปแล้วเอาไปดูมองหน้า
ีว
อ่า
อยู่กับยายต้องใส่อันเนี้ยสิบชั้นนะ
อ่า เละ เละ
ไม่เคยสะอาดกลับบ้าน
ย่อยย่อยย่อย หลงรักเธอเขาแล้ว ละมียอดยายี
ตัวเองก็เพิ่งป้อนนมไป
อ่า โอ้ โดนยายเขย่าแรงเหรอลูก ฮะหนูโดนยายเขย่าแรงเหรอลูก โอ้
ว่าไงให้มันเซ็ต
คักหลาย
เพราะว่าตอนมันจะเป็นตา
ไปเลยกลับบ้านกันแล้ว ยายได้พักผ่อนแล้วทีเนี้ยยายเหนื่อยแล้ว
เวลาเด็ก
อือหือ ไอ้ไอ้ไอ้ได้ดา ได้ดาทางนี้ทางนี้ ฮัลโหลบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย